สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีทางช่องออโรเบตซิ่งนะครับ วันนี้เรามาใส่ รถสี่คันนะครับ ที่ปราจีนครับ รถแทรกเตอร์ รถบด รถ รถบดสองคันนะครับ นี่ครับ เอ่อแต่แพนนี้จะใส่รถแทรกเตอร์นะครับ ใส่เข้าไปน้ำหนักถึงจะไม่เกินครับ เอาขึ้นท่ามกลางสายฝนเลยครับ ที่นี่ปราจีนบุรีครับ อ่าระวังด้วย ระวังกันด้วยเด้อ อ่าระวังด้วย อ่า อ่าเร่งเร่งช่วยกัน อ่า ตัวนี้มันหนักกี่ตันนะเสียแพน
สิบเอ็ดตันพี่
อ๋อ
เพราะถ้าขึ้นรถเกียร์ผมเกิน
เอ้าเหรอ
ทีแรกจะรถเกียร์แต่รถเกียร์เป็นตัวสิบสี่ไง
โอ้ เออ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  นี่ครับ โอ้ยฝน เดี๋ยว อ่า กำลังจัดทรง เข้าไปดูข้างๆ ตอนนี้กำลังจัดทรง คันนี้เป็นเครน ไม่ทราบยี่ห้ออะไรซูมไลออนครับ น่าจะเป็น น่าจะเป็นรถจีนมั้งจีนหรือญี่ปุ่นไม่รู้นะครับนี่ นี่ตัวหนังสือนี่ ซูมไลออนครับ ยกกี่ตันเนี่ย อ๋อคันนี้เครนสามสิบห้าตันครับ <coughs> นึกว่าสี่สิบ ข้างบนเขียนสามสิบห้าตันครับ ซูมไลออน อันนี้มันตัวหนังสือจีนหรือตัวหนังสือญี่ปุ่นวะเจแปนนั่นนั่นน่ะ เงินเงินนะ รถญี่ปุ่นบ่ ซูมไลออน
อันนี้จีน
จีนเนาะใช่ไหมอ๋อ
ยี่ห้อนี้แหละที่ผมถามพี่ตอนนั้นอ่ะ
อ๋อเหรอ
ที่มีรถตักสีเขียวน่ะ
อ๋อ
หกตันมาเลย ใช่ไหม
ไม่รู้
ตรงแขนมันบอกหกสิบไหม
ฮะ
ตรงแขนมันบอกหกสิบ
ไอตัวไหน
ตรงแขน
คันไหน
คันเคียน
โอ้ไม่เครนสามห้าตัน มันเขียนได้สามสิบห้าตันอยู่
ไม่ไม่ยกหกตันเนี่ยคันนี้เนี่ย
อ๋อเหรออ๋อเออใช่อยู่หรอก เออปลดช่วยแก นี่ครับรถเครน ทางอีสานเนี่ยผมไม่เห็นสักที มีใช้อยู่ปาจีนครับ เอ บี พี Crane อ๋อ ซูมไลออนครับชื่อมัน ยกสามสิบห้าตัน นี่ครับซูมไลออน อ๋อรุ่นนี้มีไฮดรอลิกอยู่ข้างล่างด้วยครับ ตรงข้างหน้าครับ อ๋อโอเค ส่วนนี้ก็รถเกตนะครับที่จะยกครับ รถเกตเดี๋ยวขึ้นมังกรขาวไปครับ ส่วนรถบดสองคันเดี๋ยวขึ้นคันเขียวครับ อ๋อ เดี๋ยวรอดูอีกทีครับ ไอ้รุ่นนี้อะไรนี่ รถเกต ร้อย ร้อยสี่สิบเฮดว่างั้น ไม่ใช่แล้ว <laughs> อันนี้น่าจะพ่น พ่นมั่วแล้วครับแต่ว่าเป็นรถแคทแล้วแหละครับ รุ่นเก่าแล้วครับ เป็น control control มืออยู่ครับ สลิงนี่ใหม่ๆเลยนะครับ อ่าปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ คราวนี้เราจะยกอ่ารถเกตก่อนครับ รถเกตเดี๋ยวขึ้น มังกรขาวไปก่อน ฮะ
จีนเลย
ใช่ใช่รุ่นเก่ารุ่นเก่าแต่ว่ามันเป็นแคทนะ
น่าจะเท่าไหร่พี่ที่ว่าสิบสาม
ไม่
สิบสองสิบสามประมาณไล่ๆกับอันนู้นแต่ว่าอาจจะเยอะกว่า
ไม่ถึงหรอก อืม
ประมาณสักตันหนึ่งนะผมว่า
อืม
เพราะว่าโน้นมันสิบเอ็ด ว่านะ อันนี้ถ้าตัวสิบสองว่าสิบสองตัน
อืม
สามตัน
จับใส่หูเพาเลย
ไหนตรงไหนอ่ะ
ใส่เหมือนใส่รถบดเลยนี่ใส่อ้อม
ปกตินะยกตรงนี้ได้พี่
ได้เลย อ้อมใส่แล้วก็ล็อกกึกเลยใส่แผ่นเหมือนไอ้รถ ที่เราขึ้นเมื่อกี้
สอดไป สอดไปไหนสอดมา อันนี้มันต้องคล้องคล้องคัสซี่ไหมข้างหลัง
สอด สอดสอดคัดซีตรงนั้นเลยเจ๊แพน
เนี่ยเห็นไหมพี่ เอาเอามาที่ก็เอาครับ อ๋อต้องคล้องคัสซี่
นี่นี่นั่นเออนั่นแหละนั่นแหละสอดขึ้นแล้วก็ร้อยเลยนั่นแหละ
ใช่รุ่นงานเสียของ ยืนที่เจ้าไม่ได้เลยแน่นอน นี่ครับคล้องคล้องคัสซี่ การที่ได้นี่ อันนี้ โอ้ คอยว่ามันก้อนของเขาได้ไปยกกันนะ โอ้
เอาเจ้าคนทางไหนคือบอกอีสานอยู่นี่
ผมเลย
บ่โอ้ไม่อยู่นี่โดนเหรอวะ
สามปีแล้วครับ
โอ้
แล้วดูสายมันอยู่
ตอนนี้เราก็จะร้อยสลิงก่อนนะครับ
เข้าร่องสายพอดีเลย
เอาร้อยสายก่อนครับ
อะไรยกรถเงิน ทุ่งยาก โอ้ผมว่าเนี่ยข้าอยู่แท็ก รถนั่นมาหาหนึ่งออกเก็บได้
อืม
มีป่ะ ขั้นไหนพี่ ที่ว่ายกขึ้นไปเมื่อกี้นี่เด้เปิดคนมาผมว่าเนี่ย
อ๋อแท็กเตอร์นะป่ะ
อืม
ไปหาแล้วออกได้คนว่าหิมเอาไว้
อันนี้เอาลำเลียงออกมาป่ะเนี่ย
แม่นครับ
อ๋อ เดี๋ยวไอ้ยกเราล่องบังให้ให้พวกผมไม่ได้ว่ามันมันจักตัน
ตัวนี้สิบแปดว่าตัวนี้
ถึงบ่บ่น่าถึงผมว่า
หมดว่า สิบสี่นะ
อืมไม่อืม
ว่าหนักเกินสิบสี่สิบห้า
ไม่น่าเกินสิบห้าคิดว่าคิดว่า
เราหาสิบคนนี้มายกลงอ่ะ
ฮะ
หาสิบตันคนนี้มายกลงอ่ะ
อืม
โอ้โหแล้วมันประมาณสิบแปดหรอกว่ามันเกินเลยอ๋อ
บ่บ่ถึงหรอกบ่น่าถึง ครับ
สิบห้าสิบหก ตัวนี้แบบวิ่งจัน ตัวน้อยรอคนยื่นข้าง อันนี้ก็น่าจะยื่นอยู่นะ
รถรถ รถของไอ้หนึ่งนี่ถ้าวิ่งเกินอ่าหกสิบเจ็ดสิบนี่กินน้ำมันเนาะ
โอ้ยซดขนาด
ของพี่อ๋อยังเหลือตั้งเยอะนะ
เหยียบซดขนาดเลย
เอาดูช่วยแกดูช่วยแก ครับ
มาไกลว่า
ครับ <laughs> ไม่ยากครับไม่ยาก
แต่ไม่ยากเนาะ
ยากนะขอแค่มีเกณฑ์
ไม่ กลัวเรื่องโค้งเขาไง
อ๋อครับครับ ระวังมือด้วยเด้อ
ผมลงก่อนนะครับ
ครับ ระวังมือด้วยใส่แผ่นเอ้ยเดี๋ยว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 ด้านขวาด้านขวาเดี๋ยวเอาเอาหย่อนลงนิดนึง อ่ะ อ่ะยกเลยครับ
เฮ้ยนึงนึงขยับ พอดีกับพอเก็ตให้มันตรงกลางหน่อย มันไหลไปอ่ะ เอามาไว้พอดีมันที่จอดที่คนนะ ให้มันอยู่ตรงกลางเลย
เสียแพ้นะถามเดี๋ยวแกยกก่อนค่อยถามแก
เราก็ถามช่างบอย
เออ
ที่หนึ่งไปเลย สามตันหา
ฮะ
สิบสามตันหา
อ๋อสิบสามตันห้านะครับคันนี้ คันนี้หนักสิบสามตันห้าครับ
ไอเอาเอาเอานั่นออกเลยเอานั่นคนละถอยเสียบเลย เออเอานั่นออกเลย
สิบสามตันห้าครับรถแคทคันนี้ครับ
เลยมาเลย มาเลยมาเลย
เอกเอกเอก
เอ็ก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  เอ็กเอ็กเอ็ก
อ่า
เลยมาเลย
เอกนั่งเอกเอกอีกหน่อยอีกหน่อย อีกหน่อยอีกหน่อย
เอ็ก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 
อีกหน่อยอีกนิดนึง
ได้ได้เอ็ก เอ็กเอ็ก
เอกเอก
โอ้
โอเคโอเคโอเค รถเกรดนี้จะใส่คันตีหนึ่งนะครับ คันนี้หนักสิบสามตันห้าครับ เอาเอามาข้างหน้าหน่อยเจแพนเจแพนบอกอ่าเที่ยวหน่อย เออเอาให้ชนเลย
ว่านาตามครั้งนี้เลย
นางนางมาจับเลี้ยงหน่อย จับจับหมุนให้เพื่อนหน่อย จับหมุนรถเกรดนะ อ๋อหนึ่งจะถอยเข้าป่ะ เออเอางั้น ไม่ไม่แกเลื่อนออกมาได้อยู่ เออได้แล้วเนี่ยเนี่ยหนึ่งมาจับเลย ระวังมือด้วยนะ
หน้าเลยหน้าเลย
อ่าได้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 วางเลย ไปไปดูล้อหน้าด้านนู้นหน่อยมันล้นไหม โอเคฮะ อ่าโอเคโอเคครับ
แต่ว่ามันกินมันกินทางนี้ได้ไก่ด้วย ได้อยู่ใช่ไหม
อ่าได้ครับ ส่วนรถบดสองคันเราจะ ใส่คันนี้นะครับ เอาให้ชิดเลย
เปิดได้ไหม
เออ มาเลยมาข้างหน้าอีกข้างหน้าอีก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  พอ เอาด้านท้ายไปด้านด้านนู้นหน่อย
ทางนู้นเหลือเยอะนะพี่
ครับเอาไปด้านนู้นหน่อย ผลักไปเลย
โอ้
พอพอมากไปมากไป กลับมากลับมา
ได้ไหม
แล้วเอามาอีกไหมเอามาขึ้นมาอีกไหม
เอาที่นี่ไป
อ่าเอาวางวางเลยวางเลยอ่าสวย
เดี๋ยวพี่
โอเคโอเค สวย อ๋อ
ระวังระวังหางเราหน่อยพี่
เออ เออหนึ่งดึงไว้ ค่อยไปโยกอยู่ข้างบนเราก็ได้เอาขึ้นไปเลย เอาทางนี้หน่อย
เอาพี่อ๋อพี่อ๋อมือพี่โดนบินเมื่อกี้นี่
ฮะ เอาเหรอ
มันดึงเข้าเมื่อกี้นี่
<laughs>
ฝ่ามือโดนบินมาเลย
เออ อ่าถอยหลังขึ้นหน่อย ถอยหลังไปหน่อยเออค่อยๆ ติดอนุติดอนุเดี๋ยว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 ถอยหลังไปอีก หนึ่งต้องหมุนก่อน เออนั่นแหละ
เอาตูดมันมาเลยนะพี่
ไม่ไม่นี่แหละเอาลายนี่แหละ อ่าหมุนหนึ่งหมุนมาคราวนี้ นี่ครับ อันนี้เราก็จะเอาขึ้นสองคัน เอามาข้างหน้าให้สุดเลยชนเลย อ่าลงลง
ขวาเข้าหน่อยนะขวา
เดี๋ยวจะงัดเดี๋ยวมันจะงัดเอาลงก่อนเออสวย
ได้ไหมล่ะ
ไอ้ด้านนู้นเราจะบิดไงวะ เดี๋ยว ค่อยให้แกทำไงวะเออให้แก แกรู้วิธีอยู่
ยกแต่หน้าบิดอย่างเดียวอ่ะพี่
เออเออบิดแต่หน้าก็ได้
ยกแต่หน้าได้เอาเอาหลังออกไหม
เออ เออเอาวางดิวางหนึ่งระวังมือด้วยนะ
ยกหน้าอย่างเดียวนะ
อืม
ได้นะ
ตอนนี้ก็ยกขึ้นเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเหลือแต่รัดโซ่ครับ เหลือแต่รัดโซ่นะครับ นี่ครับสองคันเลยคันนี้ ขอเหมาครับขอเหมา